นะครับจะเป็นปีที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ก็ขอให้ท่านกรรมาธิการนะครับทุกท่านนะครับ มี
วาระที่1 ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เรื่องที่ประธานแจ้งต่อที่ประชุมนะครับ งานแรกนะครับ กระทรวงการต่างประเทศและกรมเอเชียตะวันออกครับหน่วยงานที่2ครับเป็นกระทรวงการคลังและกรมศุลกากร4นะครับ ตัวแทนคือนายกสมาคม
นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จากการไปลงพื้นที่เนี่ยนะครับ แล้วคิดว่าอยู่ในขอบข่ายอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการของเราก็คือด่านดังกล่าวเนี่ยนะครับ ได้มีการสร้างไปแล้วนะครับ ผมว่าก็เสร็จไปเนี่ยตัวอย่างน้อยโครงสร้างหลักๆเนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับ เปิดใช้งานไม่ได้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าไอตอนที่สร้างเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ไปเชื่อมกับมาเลเซียนะครับ ซึ่งเดี๋ยวข้อเท็จจริงรายละเอียดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีการพูดคุยนะครับจะเปิดให้ทุกท่านได้พูดคุย
เป็นพื้นที่ด่านนอกนะครับ ก็คือพื้นที่ชุมชนด่านสะเดาเราจะเรียกกันในพื้นที่เรียกว่าด่านนอกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งรถเล็กก็คือรถนักท่องเที่ยวแล้วก็รถใหญ่เนี่ยนะครับ วิ่งผ่านพื้นที่ชุมชนอยู่ทุกวันนะครับ แต่ว่าในตามแผนของการเปิดการใช้งานด่านสะเดาแห่งใหม่เนี่ยนะครับ จากการติดตามเนี่ยทางภาคเอกชนที่เรามีความกังวลเนี่ยก็คือว่าการเดินรถเนี่ยไอสิ่งที่เราเห็นด้วยก็คือเอารถใหญ่ไปอยู่ที่ด่านใหม่ นะครับ แล้วก็รถเล็กเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือ ในการเดินทางเข้ามาผ่านพื้นที่ด่านนอกของเราเนี่ยนะครับ รถเล็กเนี่ยจะเดินทางผ่านชุมชนเนี่ยเฉพาะขาเข้าประเทศไทยนะครับ ส่วนขากลับในการออกจากไทยกลับไปมาเลเนี่ยจะไม่ผ่านพื้นที่ชุมชน นะครับ สิ่งที่ชาวบ้านมีความกังวลก็คือว่า ก่อนที่เขาไปเที่ยวพื้นที่หาดใหญ่พัทลุงสงขลาเนี่ยนะครับ ขากลับมาเนี่ยเขาจะต้องมาช้อปปิ้งนะครับ หรือว่าเขาเรียกเนี่ยเราก็มีความกังวลว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ เพราะงั้นข้อเสนอของพวกเราเนี่ยก็คือว่าเราเสนอให้มีการเปิดใช้งานด่านสะเดาแห่งใหม่โดยเร็วนะครับ โดยที่ให้เป็นการใช้งานสำหรับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับ เพื่อความคล่องตัวนะครับ ส่วนด่านปัจจุบันเนี่ยก็อยากจะเสนอให้เป็นพื้นที่สำหรับรถเล็กรถนักท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถเดินทางใช้งานได้ทั้งขาเข้าและขาออกในประเทศไทยนะครับ
ปี 58 แล้วสร้างด่านเสร็จปี 62 ใช้เงินงบประมาณไป 1,500 ล้านบาท นะมีอาคารตัวด่าน อาคารสำนักงาน มีที่พักของเจ้าที่ มีอาคารตรวจสินค้า อาคารผู้โดยสาร ปัจจุบัน ก็ ใช้อาคารสำนักงานแล้วก็บ้านพัก แต่ลานตรวจสินค้ายังไม่ได้ใช้ ปัญหาเนี่ยเนื่องจากว่าทางหลวงที่มาเชื่อมตรงมอเตอร์เวย์เนี่ยครับยังสร้างไม่เสร็จนะฮะทางหลวงคือทางสีเขียวข้างบนเนี่ยครับมาเชื่อมกับตัวด่านกับทางออกทางมาเลเซีย ที่เป็นสีเหลืองด้านขวาเมื่อกี้เราพูดกันถึงว่าบ้านด่านนอกคือตรงนี้ ชุมชนบ้านด่านนอกก็คือบริเวณที่เมื่อก่อนต้องวิ่งผ่าน แล้วก็รถติดเพราะว่า ทั้งสินค้าทั้งคนมาผ่านตรงนี้หมด เดิมเนี่ยเราคิดไว้อย่างนั้นจริงตอนออกแบบก็ถามชุมชนถามทุกคนว่าจะแยกรถสินค้า กับคนไปคนละทางกัน
นั่นแหละ
แต่ประเด็นคือตรงเนี้ย ไม่มีใครยอม ให้เวนคืนที่คำถามว่าจะคงด่านเดิมไหมคงด่านเดิมเปิดอยู่ทั้งสองด่านแต่เป็นทางเลือกให้คนที่เข้ามา แล้วจะสามารถ ยูเทิร์นมาแล้วเข้าทางนี้ก็ได้ หรือไปเข้าด่านใหม่ แล้วไปออกหาที่เขาสร้างช้าเนี่ยก็เนื่องจากเรื่องเวนคืนที่ดิน แล้วก็การจ่ายค่าผลอาสินครับ ก็ในส่วนของ ตรงนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศซึ่งมาเลเขาเพิ่งตกลงจุดเชื่อมต่อ เราเปิดให้บริการสองที่ว่าเราจะให้บริการทั้งด่านเก่าหรือด่านใหม่เลยก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้ต้องเรียนว่าไม่ใช่ศุลกากรมีปัญหาว่าจะไม่ให้บริการที่ด่านเก่า แต่มันไม่มีที่จะให้บริการปัจจุบันเนี่ยเจ้าที่ด่านมีอยู่ประมาณ 90 กว่าคน ขออัตราเพิ่มไปเป็น 260 คน
คือด่านเก่ายังไงก็ได้ใช้
ยังไงก็ใช้ครับ
แต่ว่าได้มีการกำหนดแบ่งไหมว่า อัน
หมดด่านใหม่ทั้งหมดรถเทรลเลอร์
คน ด่านคนรถเล็กก็จะเป็นด่านเก่า
คนเนี่ยสามารถเป็นทางเลือก ไม่บังคับนะไม่บังคับว่าต้องไปด่านเก่า แต่ว่าเขาเลือกได้จะไปเก่าหรือใหม่ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากผ่านนะคือ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ทางผู้ประกอบการเขา ติดใจอยู่ แล้วสมมุติว่าตอนนี้ตอนเชื่อว่ามันมีแผนนี้อยู่ เปลี่ยนได้ไหม
มาเลเซียในฐานะผู้สนับสนุนการเจรจา เพื่อจะยุติความขัดแย้งใน3จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งเป็นข่าวที่น่ายินดีว่าแนวโน้มออกมาดีมาก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งต่อความร่วมมือกัน
ที่จะผ่านด่านนอกแล้วเข้าเขตมาเลกับ บังคับให้เลี้ยวซ้ายไปผ่านด่านใหม่ เราแก้ด้วยลำพังของตัวเอง ในฝ่ายไทยเนี่ยคงไม่ได้ไม่ว่ากรมศุลกากรหรือ หน่วยงานใดๆ ปัญหาเกิดขึ้นคือปัญหาระหว่างประเทศต้องเจรจา
อันนั้นค่อยผลักดันอีกที อย่างน้อยสุดเราก็ยังมี option ว่าเป็นทางเลือกที่1และทางที่2นะครับให้มีไว้ในการเจรจา แล้วทางมาเลไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วไอ้เรื่องที่จะต้องทำอุโมงค์หรือว่าทำเลี้ยวกลับไปกลับมาเลิกเลย มันจบเลย ถ้ามีอย่างนั้นนะครับ ฝากทาง
ด่านใหม่ตรงนี้ ได้มีการศึกษาถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อเมืองด่านนอก หรือไม่ นี่คือคำมันคุ้มค่าครับโจทย์สำคัญก็คือว่ายังไงต้องทำให้ชุมชนด่านนอกเขายังมีตัวตนต่อไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำแบบที่ว่าเนี่ยผมว่ามันน่าจะกระทบแล้วทำให้ชุมชนเนี้ย อาจจะหมดบทบาทความสำคัญไป
ในเรื่องของเส้นทางเนี่ยเราอยู่กับมันทั้งชีวิต ถ้ามีผลนะครับเราพังทั้งชีวิตหลายคนเนี่ยเลือกที่จะ ขายทรัพย์สินที่บ้านเกิดแล้วก็มาปักหลักลงทุนที่นี่เพื่อที่จะหวังเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับเขาก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าโมเดลมันจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับเขาก็ยังจินตนาการว่าด่านเนี่ยมันก็ยังไปของมันปกติที่นักท่องเที่ยวยังหมุนมาอยู่ นะครับผมว่าตอนนี้เป้าเราตรงกันนะครับทั้งรัฐและเอกชนคือต้องการเปิดทั้งใหม่และเก่า นะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเนี่ยเราขอไอ้ตรงจุดปัจจุบันเนี่ยเข้าและออกรถเล็กได้ไหม นะครับท่านคิดดูว่าเขาต้องผ่านเข้ามาในชุมชนนะครับ พอเสร็จปุ๊บกลับรถเสร็จแล้วก็ต้องไปกลับอีกรอบแล้วก็ต้องกลับเข้าไปในด่านนะครับต้องรักด่านนอกมากถึงเข้ามานะฮะผมกลับกันเมารถพอดีนะฮะนี่คือความพยายามคือเราคาดเสนอว่าเป็นไปได้ไหมในเราจะกลับมาหาจุดร่วมกันตรงเนี้ยที่อยู่บนสมมติฐานว่ายังผ่านด่านนอกเนี่ย
ผ่าน เข้าไปในชุมชนด่านนอก คือมีเหมือนสองด่านมันพอเป็นไปได้ไหม ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าคือตอนนี้ มันก็คงจะมีอยู่ 2-3 ขั้นตอน หมายถึงเป็นช้อยทางเลือกคือ1คือ อันนี้ดีที่สุดคือเปิด2จุด ถ้าไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องหาวิธีที่ทำให้ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับสุดท้ายรถเล็กและก็คนเนี่ย มาที่ด่านนอก แล้วรถเทรลเลอร์ก็ไปตรงนั้นเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์รถเทรลเลอร์อยู่ตรงนี้ ถ้ายังไม่ได้อีก ผมก็คิดว่า งั้นก็ไม่ต้องใช้นี้
ว่าด่านจะปิดไปขาหนึ่ง โรงแรมที่หลักร้อยล้านนี่วันนี้มีประกาศขาย40 ล้านยังนิ่งอยู่นะ ห้องอาคารพาณิชย์ท่านทราบไหมฮะราคาสังหาในด่านนอกนี่ อาคารพาณิชย์1คูหานี่10 อัพนะครับ ท่านลองนึกภาพเศรษฐกิจดีขนาดไหน ทุกวันนี้ปล่อยไม่ถึง10นี่ ปล่อยจนป้ายซีดนะฮะยังขายไม่ได้
คือปล่
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วในพื้นที่พอคนจะมาซื้อไม่กล้าลงทุนแล้วว่าการจะเปลี่ยนไปชุมชนจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เรามองข้างหน้าอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะพวกผมมองนี่คือเรามองเรากับประชาชนเนี่ยหารือกันแล้วว่า
อย 3 ล้านนะฮะ
มันยังไงมันโดนแน่ๆนะครับถ้าออกมารูปแบบแบบนี้งั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย ด่านที่เปิดเนี่ยนะเปิดเพื่อให้เกิดการ ขนส่งสินค้านะครับแยกออกไปนะครับ ถามว่า ขณะนี้เรามองอยู่อย่างเดียวว่า มาเลไม่ให้มาเลให้ไม่ใช่ครับเราต้องเจรจา เราต้องเจรจาผมเนี่ยปัญหาใหญ่ๆมากมายยิ่งกว่านี้สาหัสร้อยพันเท่าพันเท่าเจรจามาหมดแล้วกับมาเลได้หมดบริษัทเขาย่ำแย่ นะครับไม่สามารถดำเนินการได้เขาก็ไปเปิดทางนั้นส่วนเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดิมที่ชุมชนใช้อยู่แล้วคุณจะมาปิดเรื่องอะไร ถามว่าคุณจะพัฒนาร่วมแต่คุณมาปิดของคนไทยเนี่ยไม่ใช่เลยนะฟังดูยังไงก็มีมันเป็นไปไม่ได้
ก่อนเจรจาที่มีด่านที่สองทำไม่ได้เจรจาหรือว่าไอ้เขาจะให้ด่านเก่าว่าอย่างไง ผมมางงอยู่ตรงนี้ทำไมต้องวันนี้ต้องมาเถียงกันตรงจุดนี้ว่าด่านเก่าเนี่ยผ่านเข้าออกได้หรือไม่ เรายัง
เองแน่นอนเหมือนพี่ประยุทธ์บอกอะนายกเราไปชูมือหรากันใหญ่โตแล้วแต่ชูมือเสร็จนี่แห้งเหี่ยวชาวบ้านเดือดร้อน
มันมีการศึกษาทั้งฝั่งไทยมาเลนะครับที่จะสร้างด่านเนี่ยด่านมาเลจริงๆแล้วเนี่ยจะมาสร้างอยู่ติดกับของเราหมายถึงว่าทันทีที่ออกจากเรามาก็จะมีประตูแล้วก็เข้าไปที่ด่านมาเลเลยนะครับ
หมายถึงด่านใหม่ใช่ไหมครับ
และ ด่านใหม่ครับ
ในทุกกระทรวงและผมก็เชื่อว่าทั้งสองกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่มี หัวมาจากพรรคเดียวกันไม่น่าจะคุยกันยากโจทย์นี้เป็นโจทย์สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ผมเองก็อยากจะฝากพิจารณา ว่าจะเจรจาอย่างไรในการรักษา ผลประโยชน์ประเทศเป็นหลัก รักษาผลประโยชน์ของนักลงทุนทำให้การเดินทางที่ถ้าเกิดสมมติว่าเปิด2ด่านแล้วมูลค่าจาก400,000 ล้านพุ่งขึ้นเป็น600,000 ล้านหรือ800,000 ล้านในอนาคตข้างหน้ารวมถึงสร้างผลประโยชน์ให้ประชาชนในพื้นที่ผลงานพวกท่านทั้งนั้นนะครับใน
ด่านใหม่ อันนี้คือสำหรับไปข้างหน้า แต่ว่าด่านเดิมยังต้องใช้ เป็นโจทย์ให้ ทุกท่านนะครับ ต้องไปคุยกับมาเลเซีย คงไม่ก็คือเปิดด่านใหม่ใช้ด่านเก่านะชุมชนตรงนี้นะครับต้องกลายเป็นชุมชนที่หมดศักยภาพไป นะครับคือ เรามีบทเรียนมาแล้วตรงชุมชนขาวแดงนะตรงด่านขาวแดง
ปะดังเบซา
เมื่อปิดนะฮะตรงขาวแดงเนี่ยที่ปะดังเบซาเนี่ย โอ้จบเลยนะฮะ จบเลยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
แต่สิ่งที่มันมีปัญหานี่คือหมายความว่า พื้นที่ของเรากับพื้นที่ของเขาเนี่ยคือการท่องเที่ยว คนมาเลเนี่ยข้ามมาบ้านเราทำไม เขาต้องการมาท่องเที่ยวเขาต้องการมาแสวงหาความสุขที่ประเทศไทยมี เราข้ามเขาไปทำไมเราอาจจะไปซื้อสินค้าที่มันราคาถูก นี่ด่านเก่านี่มันเจรจาตรงนี้จริงๆแล้ว ทางกายภาพเนี่ยไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเลย
รับไว้เพื่อผลักดันในระดับนโยบายคู่ขนานได้ไหมครับ ครับ คือผมอยาก
โจทย์ของเรื่องนี้ก็คือว่าด่านใหม่ก็ต้องเปิดต้องมียังไงก็ต้องมีนะเพราะว่าที่เก่ามันคับแคบสองชุมชนก็ต้องรักษา อันนี้มันก็ขัดกันอยู่ประเด็นอยู่ว่าถ้ามาเลเซียเนี่ยเปิดสองด่านก็จบแต่ปัญหาคือนี้ก็ยังการเจรจายังไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ต้องระดับนายกซึ่งก็ยังไม่ทราบแต่เมื่อกี้ท่านพงศกร
นะครับด้วยแล้วก็คงจะรวมถึงกระทรวงต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงกระทรวงการคลังนะครับด้วยนะครับ ว่าเนี่ยนี่คือข้อยุติของเรานะครับแล้วผมคิดว่าไม่มี option อื่นนะครับยังไงก็อยากให้ทาง ตัวแทนภาคประชาชนนะครับได้มั่นใจว่าจุดยืนของกรรมาธิการของเราเนี่ยต่อกรณีด่านตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้
ก็อยากจะฝากเป็นความหวังไว้ค่อนข้างมากนะฮะประชาชนก็ถามมาเยอะมากวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อยากคือจริงๆเนี่ยต้องบอกในเจตนาเราเนี่ยเราอยากให้เปิดด่านนะ บางคนไปพูดว่าเราคัดค้านการเปิดด่านนะครับเราอยากให้เปิดด่านนะครับแต่ว่าอยากให้การเปิดด่านเนี่ยเป็นการที่จะส่งเสริมชุมชน แล้วก็พัฒนาประเทศ